อีแก้วปิงกา
ปนัดดาแสงเลิศ หรือออมสิน เด็กหญิงวัย 14 ปี ผู้หลงรักเสียงเพลงตั้งแต่ยังเล็ก ทุกเย็นหลังเลิกเรียน เธอจะนำไมค์คู่ใจออกไปเปิดหมวกในตลาดนัดในอำเภอสวนผึ้ง เพื่อหารายได้ช่วยพ่อแม่ใช้หนี้ จ่ายค่าเช่าบ้าน และแบ่งเบาภาระในครอบครัว ไม่ใช่แค่เสียงที่ไพเราะ แต่คือหัวใจที่เข้มแข็งของลูกคนหนึ่งที่ไม่ยอมปล่อยให้ความลำบากเป็นข้อจำกัดของความฝัน
ตอนแรกหนูยังไม่ทราบค่ะ แต่มีคนมาทวงเงินค่ะหน้าบ้าน หนูก็เลยไปถามแม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยค่ะ คุณแม่ก็เล่าให้ฟังว่าพ่อเขาเรียกว่าไปกู้หนี้มาทำเล้าเห็ดอะค่ะ
เรามองเห็นตรงนั้นเราคิดยังไงบ้าง
รู้สึกแย่ค่ะ อยากจะเป็นนักร้องศิลปินให้คุณพ่อคุณแม่อยู่สบายมีบ้านเงี้ยค่ะ
แต่วันนั้นมันก็เป็นจุดเริ่มต้นทำให้หนูว่าคิดอยากจะช่วยเหลือครอบครัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีคนบอกให้หนูต้องไปทำไหมครับหรือว่าหนูคิดเอง
หนูคิดเองค่ะ
ทำไมหนูมั่นใจว่าหนูใช้ความสามารถหนูทำได้อะลูก
คือหนูรักในเสียงเพลงด้วยค่ะ แล้วก็อยากช่วยครอบครัวด้วย
จากนักร้องตัวน้อยที่เคยร้องเพลงอยู่แค่ในบ้าน สู่นักร้องเปิดหมวกผู้กลายเป็นเสาหลักของครอบครัว
แม่หนูหาตังค์ให้แม่ได้แล้วนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็เป็นค่าขนมเงี้ยค่ะ ค่าข้าวกับข้าว
ออมสินเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่น ขยัน และอดทน ความทะเยอทะยานของเธอขับเคลื่อนด้วยความมุมานะอย่างแท้จริง จากตลาดนัดสู่เวทีประกวด เพื่อพิสูจน์ว่าเธอไม่ได้แค่ร้องเป็น แต่เธอร้องได้ดี
หนูก็จะไปแข่งขันมีงานวัดเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็จะลงเฟซว่ามีประกวดที่ไหน หนูก็อยากขอให้แบบแม่ไปพาหนูไปประกวดนะ แม่ก็จะพาไปค่ะ
อืม
หนูรู้สึกว่าหนูอยากช่วยแม่แบ่งเบาภาระค่ะ
แม้เส้นทางสู่การเป็นศิลปินจะยังอีกไกล แต่ออมสินยังคงก้าวไปอย่างไม่ลืมราก เมื่อว่างจากการเรียนและเสียงเพลง เธอกลับมาสวมบทลูกสาวคนขยัน ช่วยพ่อแม่หาเลี้ยงครอบครัว โดยไม่เคยปริปากบ่น
ช่วยค่ะ
ทำอะไรลูก
ก็ส่วนคุณแม่นะคะ หนูก็จะช่วยหยิบลูกชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมช่วยไปขายลูกชิ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ให้ลูกค้า ใช่ค่ะ ช่วยไปขายลูกชิ้น
เขียนจงสว่าง ดังดวงจันทร์ฉายหลงรักเธอแน่เลย ควรหยุดไหม เธอ
พูดถึงเส้นทางของการเป็นนักร้องอ่ะหลายคนก็จะมีความคิดความฝันเหมือนหนูเยอะมากเลย แต่ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน สำหรับหนูเคยกลัวหรือว่าถ้าเกิดไปไม่ถึงจุดนั้นหนูคิดว่าจะทำยังไงอะครับ
หนูก็จะไม่กลัวค่ะ แล้วก็ไม่ยอมแพ้ จะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
นี่คือเรื่องราวของปนัดดาแสงเลิศ หรือออมสิน เด็กสาวตัวน้อยที่ใช้เสียงเล็กๆของเธอ เปลี่ยนเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่ประคับประคองทั้งครอบครัว จากนักร้องตัวน้อยในบ้าน สู่การเปิดหมวกร้องเพลงเพื่อเลี้ยงพ่อแม่ แม้จะยังอยู่ในวัยเรียน แต่เธอกลับมีหัวใจที่เกินวัย มีความรับผิดชอบที่ผู้ใหญ่บางคนยังต้องเรียนรู้ เธอไม่ได้แค่ร้องเพลงเก่ง แต่เธอร้องด้วยหัวใจ เพื่อครอบครัว เพื่อความฝัน และเพื่อยืนยันว่า อายุไม่ใช่ข้อจำกัดของความกตัญญู นี่แหละคือเสียงของลูกที่เปรียบเสมือนแสงแห่งความหวังของบ้านที่ยิ่งใหญ่กว่าคำว่าศิลปิน
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา